ต้องเป็นปัญญาที่เข้าไปประจักษ์ชัด ว่าขันธ์ห้า เป็นส่วนประกอบของชีวิตคือรูปกับนาม เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ ไม่แตกต่างอะไรกับ รูปนามภายนอก ธรรมชาติภายนอกทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ทั้งนั้น ไตรลักษณ์ก็คือเรื่องของความไม่เที่ยง ของสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแต่มีความไม่เที่ยง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตนที่จะบังคับบัญชาได้ อันนี้เรียกว่าเป็นวิปัสสนาปัญญา วิปัสสนาปัญญาจะต้องเข้าใจในเรื่องของชีวิตในเรื่องของขันธ์ห้า โดยความเป็น ไตรลักษณ์ อันนี้คือขอบข่าย ในภาคทฤษฎี ที่จะเป็นกรอบให้เราได้ดำเนินไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพียงแค่ มานั่งหลับหูหลับตาเฉยๆเพียงแค่เอาบุญเฉยๆ คำว่าบุญ แม้ เราปรารถนาแต่ถ้าเราไม่เข้าใจ บุญนั้นก็ไม่มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับบุญที่ เราไม่ได้ปรารถนาแต่เราเข้าใจ บุญนั้นกลับจะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ฟังแล้วสับสนเรื่อง บุญที่เราปรารถนาแต่เราไม่มีความเข้าใจเลย เราจะทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าเป็นบุญแต่เราไม่มีความเข้าใจในเรื่องของบุญเลย เราปรารถนาอยากจะได้บุญ บุญนั้น มีอานิสงส์ไม่ใหญ่ เหมือนกับบุญที่เกิดจากความเข้าใจ ฉะนั้นท่านจึงกล่าวระดับ ของบุญ ไว้เป็นระดับระดับขึ้นไป จากเรื่องของ ทาน คือการให้การสละวัตถุสิ่งของ เป็นระดับพื้นฐานระดับต้น ระดับรากหญ้า ที่ คนทำบุญ ไม่ต้องอาศัยความเข้าใจอะไรมากมายก็สามารถทำได้ เรื่องของทานคือการให้นะ เรื่องของศีลเป็นบุญระดับที่สูงขึ้นไปที่ คนจะต้องมีความเข้าใจ ในระดับที่สูงพอสมควรจึงจะ รักษาศีลได้ ถ้าหากว่าไม่มีความเข้าใจเลย จะไปรักษาศีลไม่มีทางที่จะทำศีลนั้นให้ถูกต้องได้ ก็จะเป็นศีลพัตตปรามาสไป เป็นการรูปคำศีลพจน์ ที่เป็นเรื่องของไสยศาสตร์ไป เรื่องระดับของศีลจะต้องมีความเข้าใจพอสมควร เรื่องของภาวนา จะต้องเป็นความเข้าใจที่ ชัดเจนเท่านั้น จึงจะเป็นภาวนาได้ ฉะนั้นเรื่องของบุญเป็นระดับระดับขึ้นไปตั้งแต่ระดับของทาน คนไม่มีความเข้าใจเลยก็สามารถที่จะทำทานได้แต่ว่าบุญที่ได้นั้นก็เป็นบุญที่น้อยนิด ซึ่งต่างจากคนที่มีความเข้าใจ แล้วก็ทำทาน คนที่มีความเข้าใจแล้วก็รักษาศีลคนที่มีความเข้าใจแล้วก็ เจริญภาวนา จะมีอานิสงส์ใหญ่ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ทำไมจึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าบุญ เกิดขึ้นที่ใจ ไม่ใช่เป็นวัตถุสิ่งของที่จะมาซื้อขายกันได้ ไม่ใช่ว่าคนทำบุญ100 ล้าน แล้วจะได้บุญมากกว่า คนที่มีเพียงแค่บาทเดียว แต่ทำบุญด้วยความเข้าใจ ต่างกันนะ วัตถุทาน วัตถุทานที่เป็นอามิสบูชา บูชาด้วยอามิสบูชาด้วยวัตถุ ถึงแม้ว่าจะบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ มีมูลค่าราคาเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ว่ายังเข้าไม่ถึงภาวนา บุญนั้นก็มีอานิสงส์น้อยกว่าคนที่ทำบุญเพียงแค่บาทเดียวสลึงเดียว แต่ว่า ภาวนา คือทำจิตให้สงบ ไม่ต้องถึงกับมานั่งสมาธิแบบนี้ก็ได้ เพียงแค่ตอนทำตอนสละวัตถุสิ่งของนั้นทำจิตให้สงบ สงบจากกิเลส ในขณะที่ทำสงบจากกิเลส กิเลสคือความตระหนี่ ไม่เสียดายทรัพย์วัตถุสิ่งของที่ตัวเองทำไปมีจิตใจที่สงบ จาก กิเลส ที่คนโบราณมักจะพูดถึงว่า ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ก็คือจิตสงบจากกิเลสเพียงแค่ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มากมายกว่าการ สร้างวิหารใหญ่โตสร้างโบสถ์อลังการ สร้างเสนาสนะวัตถุที่ ยิ่งใหญ่โตมโหฬาร อย่างพระเจ้าอโศกมหาราช สร้างวัตถุสร้างวัด เยอะแยะมากมายในชมพูทวีป พระองค์เพียงแค่ถาม ว่าโยมเป็นญาติกับพระศาสนาหรือยัง ถามพระ โมคคัลลีบุตติสะ ว่าโยมทำบุญมากมายขนาดนี้โยมเป็นญาติ ในพระพุทธศาสนาหรือยัง พระโมคคัลลีบุตติสะ ก็ บอกตรงๆว่ายังไม่ได้เป็นญาติกับพุทธศาสนาเลย เพราะว่าจิตใจยังไม่เข้าถึง พุทธศาสนา ถึงแม้ว่าจะทำวัตถุทานมากมายขนาดไหนถ้าจิตใจยัง ไม่เข้าถึงพุทธศาสนา ก็ยังไม่ใช่ญาติ ยังไม่ใช่ญาติกับพุทธศาสนา ฉะนั้นเรื่องของบุญ เรื่องของการทำบุญ ถ้าคนเข้าใจในเรื่องของบุญ ถึงแม้ว่าจะ ไม่มีวัตถุสิ่งของอะไรเยอะแยะมากมาย เราเพียงแค่ทำใจของเราให้สงบ เพียงแค่ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มากกว่า ทานที่คนทำบุญเป็นร้อยล้านพันล้าน เพียงแค่ทำจิตให้สงบมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะ มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มากมายขนาดนั้น ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่มีปัญญาขนาด เข้าไปรู้จักเห็นแจ้งความจริงของชีวิตคือขันธ์ห้า ซึ่งเป็นปัญญาที่จะพ้นทุกข์ได้ เพราะเข้าไปเห็นความจริงของชีวิตของขันธ์ห้า ว่ากายนี้ใจนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ เป็นของไม่เที่ยงอย่างไร เป็นทุกข์อย่างไรเป็นอนัตตาอย่างไร เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้องก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่น ในอัตตาในตัวตน ซึ่งหลัก ที่พระพุทธองค์ทรงสอนเป็นแก่นเป็นสาระ ในพระพุทธศาสนาก็คือหลักที่เกี่ยวกับ อนัตตา เป็นสิ่งที่ลัทธิศาสนาอื่นเขาไม่สอนกัน เขาสอนแต่เรื่องอัตตา เรื่องของการมีตัวมีตนเป็น อาตมันเป็นปรมาตมัน มีแต่สอนให้ยึดในอัตตาในพระเจ้า แต่ว่าพระพุทธศาสนาสอนสิ่งที่ลึกซึ้งมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของอนัตตา ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้สะสมตั้งแต่ปัญญาในเบื้องต้นขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่มีทางที่จะเข้าใจได้เลยว่าอะไรคืออนัตตา ในเมื่อไม่มีตัวไม่มีตน แล้วเราจะทำบุญไปทำไม เราจะ ทำทานไปทำไมจะรักษาศีลไปทำไมจะเจริญภาวนาไปทำไม ก็ในเมื่อไม่มีตัวไม่มีตน ทำความดีไปแล้วใครจะไปรับความดี ทำความชั่วไปแล้วใครจะไปรับความชั่ว ก็มันไม่มีตัวไม่มีตนเป็นอนัตตาทั้งหมด เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่สะสมปัญญาพื้นฐานที่จะเข้าใจในเรื่องของกรรมขึ้นไปก่อน แล้วไปเข้าใจในเรื่อง